คือผมอย่างนี้คือผมซื้อเป็นรายตัวอยู่แล้ว เวลาเนี่ยผมอยากทำอะไรรู้ไหมคุณนาว
อยากทำอะไรคะอาจารย์
ผมมีหุ้นหลายตัวเนี่ยที่อยากซื้อนะแต่มันตัวเล็ก
ค่ะ
ตัวเล็กผมอยากจะบอกว่า ถ้าใครเนี่ยเป็นบริษัทเล็กที่ดีที่คิดว่าตัวเองหุ้นตัวเองถูกตัวเองดีใจเป็นผลงามอนาคตเป็นไปได้
ค่ะ
แต่ว่าสภาพคล่องหุ้นไม่มีมันน้อยเกินไป
ค่ะ
ผมจะไปเก็บทีละนิดทีละหน่อยผมอยากมาหาติดต่อผมเลยนะผมพร้อม้จะซื้อใช่ไหมบอกมาเลยถ้าบอกว่าหุ้นตัวนี้
โอ อาจารย์กระซิบบอกเนาด้วยนะคะกับเสี่ยป๋อง <laughs> กระซิบบอกเนากับเสี่ยป๋องด้วย
ไม่ใช่ เนี่ยถ้าเผื่อใครดูอยู่เป็นเจ้าของบริษัทที่แบบว่าดีเลย
<laughs> ค่ะ
เป็นหุ้นแบบนี้แบบนี้ เสนอมาเลยนะผม
ดีนี่คือดียังไงคะอาจารย์อาจารย์ดูอะไรบ้างคะถ้าบอกดีเนี่ยค่ะ
ก็ดีว่าตัวธุรกิจเนี่ยมันไม่ถูก
ค่ะ
disrupt มันไปได้
อ๋อค่ะ
มันเป็นผู้นำถึงแม้มันตัวเล็กแต่มันผู้นำในกลุ่มตัวเล็กแล้วก็แบบว่ามันอาจจะไม่ต้องโตด้วยซ้ำไปนะดูไม่ค่อยโตเท่าไหร่ไม่เป็นไร
อืม ค่ะ
ไม่มีภาระเรื่องการเงินมากไม่มีหนี้เยอะอะไรต่างๆมีกำไรที่ดีมั่นคงกำไรมั่นคงมาตลอดใช่ไหม
อือหือ ค่ะ
สุดท้ายราคาก็ไม่แพง PE ก็10 เท่าจ่ายปันผล 5-6% เนี่ยใช่ไหมแต่คนก็ไม่ซื้อหุ้นนะวอลุ่มไม่มี
อ่าฮะ
เนี่ยถ้ารวบรวมได้เนี่ยผมอยากได้มากตอนนี้แต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงไงมัน
อ๋อ
เราก็ไม่มีช่องทางจะบอกว่าเฮ้ยผมสนใจนะ
อืม
ใช่ไหม
อาจารย์เดี๋ยวโนช่วยค่ะเดี๋ยวโนช่วยเป่าประกาศให้ค่ะว่าอาจารย์นิเวศรับซื้อ
ถ้ามี
ผลประกอบเดือนดี
ถ้าคุณเอา
เดี๋ยวพรุ่งนี้คนติดต่อพี่นาวมาเต็มเลย
<laughs> อยากจะเป็นอย่างนั้น
MAI อาจารย์ก็ซื้อนะคะ
ซื้อได้หมดอะแต่ขอให้มันแบบว่าเข้าเกณฑ์ที่ผมว่าเนี่ยสม่ำเสมอกำไรค่อนข้างดี
ซื้อหมดนะคะ อ่า
ภาระหนี้ไม่ได้มีอะไรเยอะ
ค่ะ
position ยัง strong ไม่ถูก disrupt ใช่ไหมตอนนี้อาจจะเจ็บหน่อยอะไรหน่อยแต่ว่าคิดว่าหลังจากการที่ผ่านไปเนี่ยธุรกิจก็ต้องกลับมาเขาก็ยังเป็นผู้นำอยู่ไปได้
อืม ค่ะ อ่าค่ะ
คือ ถ้าเขาคิดว่าของเขานี่มันถูกเหลือเกิน
ถูกมาก
ไม่มีคนเอาไม่มีคนเล่นไม่มีคนซื้อ
ค่ะ
แล้วเขาก็ยอมจ่ายเป็นผลดีๆแต่ก็ยังไม่มีคนเอา
เท่าไหร่คะอาจารย์จ่ายปันผลเท่าไหร่นะคะอาจารย์เอาเท่าไหร่
บอกเลย ไม่อันนี้ไม่มีข้อตายตัวหรอกถ้าเจ้าของคิดว่าหุ้นตัวเองมันถูกเกินไป
5-6% ค่ะ
นะเจ้าของคิดว่าตัวเองถูกเกินไปทั้งดูแล้วปันผลก็ดีอะไรก็ดีทุกอย่างดีหมด
อืม อือหือ
แต่ราคาหุ้นมันถูกเหลือเชื่อ นะติดต่อได้เลยใช่ไหมผมมีเงินอ่ะพร้อมที่แต่หุ้นพวกนี้มันก็ไม่ใหญ่โตไงบางทีเราซื้อนิดๆหน่อยๆมันก็
อืม ค่ะ
ติดเพดานละใช่ไหมยิ่งไปซื้อในตลาดเนี่ยผมบางทีผมเห็นนะผมอยากซื้อแต่ซื้อได้วันละ 10,000 หุ้น
ค่ะ ค่ะแต่ไม่มีสภาพคล่อง
20,000 หุ้นอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตายเพราะเราต้องการมันหลายๆล้านหุ้นอย่างเงี้ยมันไม่มีทางไง
อืมค่ะ
แล้วก็ขี้เกียจไปซื้อเพราะถ้าซื้อไปนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันจะกลายเป็นเต็มไปหมด
อ๋อ
หุ้นเยอะไปหมดไม่ต้องการอย่างนั้นต้องการแบบว่าหุ้นทุกตัวเนี่ยให้มันรู้สึก
อ่าฮะ อืม <laughs>
ต้องเลือกเยอะครับไอ้นี่ธรรมดาครับเพราะว่าเราถือยาว
ค่ะ
ผมซื้อหุ้นแล้วแทบจะไม่มีวันขายอ่ะใช่ไหมมันยาวอย่างนั้นอ่ะเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
เงินมีนิดเดียวครับติด เดี๋ยวหาซื้อในกระดานเองได้ครับ
ไม่
<chuckles>
มันจริงๆไม่ได้เยอะมากแต่ว่ามันก็เนื่องจากหุ้นเขาเล็กไงแล้วมันไม่มี
ค่ะ
ครับ
สภาพคล่องประเด็นคือเขาไม่มีสภาพคล่องอ่ะน้อย
อะฮะ
ใช่
เกินไป
อืม
ซื้อขายวันหนึ่งล้านบาทอะไรเงี้ยมันไม่มีทางซื้อได้
อือฮึ ค่ะ
ใช่ไหม
อา
ใช่
แต่เขาซื้อขายวันละล้านบาทแต่ถ้าคุณมีหุ้นในผมเนี่ยผมยินดีไงผมไม่จำเป็นต้องมีสภาพคล่องก็ได้แต่ต้องมีหุ้น
อ๋อเพราะอาจารย์ถือยาว
ก้อนใหญ่พอสมควรถือยาวรับกินปันผลพูดง่ายๆใช่ไหมแนวอย่างนั้น
อืม อืม
ก็เป็นบรรยากาศการพูดคุยเรื่องการลงทุนสนุกๆนะครับจากดร.นิเวศน์นะฮะวันนี้เนี่ยที่เราดูกันเมื่อสักครู่นี้ก็มีทั้งสายพื้นฐานอย่างอาจารย์นิเวศน์แล้วก็มีสายเทคนิคอย่างเสี่ยป๋องวัชระแก้วสว่างนะครับพูดคุยกันยาวถึงเกือบๆ2ชั่วโมงเลยนะครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปติดตามชมบทสัมภาษณ์แบบเต็มๆแบบนี้ได้นะได้ทั้งความรู้แล้วก็ความสนุกสนานที่ Facebook แล้วก็ YouTube ของ Money Chat นะครับพิมพ์เข้าไปที่ Money Chat Thailand มีคลิปด้านการลงทุนสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนแล้วก็นักลงทุนในระดับประเทศมาให้ฟังแนวคิดกันอย่างเต็มอิ่มเลยนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของรายการเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้วนะครับวันนี้ผมจิรติขันติพโลและทีมงานสวัสดีครับ